ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงรายสัปดาห์ ในสัปดาห์หน้านะ แปดถึงสิบสี่ พฤศจิกายน ชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะครับ ดวงชะตาได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์ จากดาวอาทิตย์ที่มาทับลัคนา ส่วนดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนพันธุนั้นเป็นปัญจมหาบุรุษโยคอยู่แล้วแต่เดิม แล้วก็ยังได้กำลังของดาวที่เข้มแข็งนะครับ จากการตีโกนร่วมธาตุลมนั่นก็คือจากดาวพฤหัส นะครับ และดาวเกตที่ตีโกนร่วมธาตุลมกับชาวลัคนาราศีตุลก็ทำให้ชาวตุลนั้นดวงเข้มแข็งขึ้นไปอีก ได้คำว่าเข้มแข็งตรงนี้มันไปส่งผลดีอย่างไร ส่งผลดีในเรื่องของ เอ่อการงาน ส่งผลดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ ส่งผลดีในเรื่องของชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ส่งผลดีในแง่ของการเงินนะครับ จริงๆต้องบอกให้ฟังแบบนี้นะครับว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้นทั้งดาวกระดุมพระคือดาวอังคารและดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะทั้งกระดุมพระทั้งลาภะต่างต่างก็มาทับลัคนาราศีตุล การเงินการทองจะขยับดีขึ้น แล้วก็มีโอกาสได้เงินเก่าๆอาจจะเป็นใครติดหนี้เราอยู่แล้วมันเอามาใช้เราก็ได้ไม่แน่นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสและก็จังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีตุล อย่ากันนั้นเลย <laughs> เออนะครับ นะอ้าวสัปดาห์หน้านะมีไม่ดีอยู่สามวัน สามวันที่ผมบอกก็คือพฤหัสศุกร์เสาร์ แต่สามวันที่ไม่ดีตรงนี้ไม่ใช่ไม่ดีในเรื่องการเงินไม่ใช่ไม่ดีในเรื่องการงานแต่มันไม่ดีในเรื่องของความรัก ระวังจะมีเรื่องต้องเฉ่งปีกันนะครับเฉ่งปีในภาษาผมก็หมายความว่าคุณจะทะเลาะกับแฟนคุณ มีเรื่องต้องเฉ่งกันมีเรื่องต้องสะสางกันสามวันนี้เป็นเป็นสามวันที่โคตรน่าเบื่อ ฉะนั้นเลี่ยงได้ก็ต้องเลี่ยงนะ นี่แหละการฟังดวงดูดวงมีประโยชน์อย่างเงี้ยแหละพอมันรู้อะไรล่วงหน้าเป็น guideline บ้าง เราก็จะได้ระมัดระวังตัวเองถูกบางทีถ้าเราไม่รู้แล้วเกิดไปทะเลาะกันแล้วต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันขึ้นมาโอกาสที่ความขัดแย้งนั้นมันจะเป็นไปเอ่อไปทิศทางที่ไม่ค่อย happy หรือมากกว่าเดิมมันก็มีสูง นี่คุณรู้ตรงนี้แล้วพยายามอย่าให้เอ่อทะเลาะกันแล้วอย่าไป สร้างเงื่อนไขอะไรให้อีกฝ่ายหนึ่ง ต้องหนักใจนะครับทะเลาะกันแล้วก็เคลียร์กันไปจบๆกันไปแต่สัปดาห์หน้านี้สัมพันธภาพไม่ค่อยดีนะบอกก่อนดาวอังคารอยู่กับอาทิตย์ทับลักษณ์ด้วย แม่งจะมีการขุดคุยเรื่องเก่าๆเรื่องอะไรไม่รู้ที่เคยทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้หรือจะมีชนวนทำให้ไม่พอใจกันน่ะอดทนหน่อยก็แล้วกันนะ นะครับชาวลัคนาราศีตุลมันก็มีอยู่เรื่องเดียวในสัปดาห์หน้านี้ที่ต้องระวังส่วนเรื่องอื่นน่ะสบายโดยเฉพาะเรื่องการเงินการทองมีให้ใช้ตลอดทั้งปีไอ้ตลอดทั้งสัปดาห์ส่วนคนโสดคนโสดเผลอๆสัปดาห์หน้านี้จะไปแอบรักคนมีเจ้าของเข้านะโชคดี
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล